สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ มาพบ กับผมนะครับ น้าพัฒน์นะครับจาก เพจขายอุปกรณ์ตกปลา พัฒน์ฟิชชิ่งนะครับ วันนี้จะ มานำเสนอ เหยื่อของ ทางค่ายพัดฟิชชิ่งนะครับค่ายน้องใหม่ นำเสนอเพื่อเป็น ทางเลือกให้กับนานานักตกปลานะครับ เป็นเหยื่อยางนะครับเหยื่อยาง ของทางค่ายชื่อ รุ่น เต่างอยนะครับ ตัวนี้นะครับ รุ่นเต่างอย ข้อดีของเหยื่อรุ่นนี้คือ อ่าเหยื่อ หลุดออกจากตัวเบ็ดยาก นะครับหรือแทบจะไม่หลุดเลยนะครับ เวลาปลากัด เวลาปลากัด ช่วงท้ายเหยื่อจะไม่หลุดออกจาก ตัวเบ็ดนะครับ และทำให้ปากฉีกขาดง่ายนะครับ ตัวเบ็ดขนาด หนึ่ง โอ นะครับ ของ เค อาร์ คมกริปนะครับ เบ็ดรุ่นนี้ เป็นสนิมยากนะครับ แล้วก็ใบหลิวสองใบ ใบหลิวข้าวหลามตัดนะครับ ใบหลิวข้าวหลามตัด สองใบ ตีน้ำเสียงดังนะครับเกิดฟองนะครับ ใบใหญ่นะครับ ผ่านการเทสมา แล้วนะครับ โอเคนะครับ ฝากนานานักตกปลาช่วยสนับสนุนด้วยนะครับ เหยื่อยางรุ่นเต่างอยจากค่ายน้องใหม่ค่ายพัดฟิชชิ่งนะครับ ขอแค่มีตัวนะครับ มีตัวเป็นโดน มีไว้ได้ตัวแน่นอนครับ เหยื่อยางรุ่นเต่างอยนะครับเดี๋ยวเราไป ชมผลงานการเทส บางส่วนนะครับ ของเหยื่อยางรุ่นเต่างอยนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ สวัสดีนะนานานักตกปลานะครับ วันนี้พัดฟิชชิ่ง ชอบกินนะครับ ออกมา test เหยื่อยางค่ายพัดฟิชชิ่งนะครับรุ่นเต่างอย นะครับไซส์โลนะครับเต็มๆเลยนะครับ ฝากนานานักตกปลาช่วยสนับสนุนนะครับ มีตัวเป็นโดนครับ จัดอีกหนึ่งแต้มนะครับ เต่างอยสีแดงวันนี้ เต็มคำเลยนะครับ เต่างอยจัดอีกแล้วนะครับ ไซโลอีกแล้ว เต็มเต็มเลย หมายแหน่นะครับ จัดอีกแล้วนะครับเต่างอย อันนี้เสเลมอนนะครับ มาเฉพาะกิจนะครับหมายข้าง โรงพยาบาลบางนาสองนะครับ